อาหารเป็นยาละผักปลากินดี อากาศดีๆและชีวีโสภา ออกกำลังกาย สบายอุรา อารมณ์หันษาและเฮฮาทั้งปี
สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับวันนี้เราจะสรุปนะครับนะฮะคัมภีร์โหราศาสตร์คือการรู้ชะตากรรมนะครับนะฮะ จากดวงชะตาเนี่ยมันมีทั้งคุณและโทษ คือถ้าหากรู้ว่าตนจะได้ดีก็จะประมาททำให้ขี้เกียจ ในที่สุดก็จะเอาดีไม่ได้ความประมาทจะทำให้ผลดีนั้นเสื่อมสูญไปด้วย หากรู้ว่าชะตาชีวิตไม่ดี ก็จะหดหู่ท้อแท้น้อยใจในชีวิต พระพุทธเจ้าจึงได้สอนว่า คนเราเกิดมาด้วยอำนาจกรรม ผลกรรมได้ถักสานเป็นชะตาชีวิตแล้ว กรรมทั้งหลายนั้น เราเป็นผู้สร้างขึ้น เราเท่านั้น จึงเป็นผู้แก้ไขปรับปรุงหรือทำลาย ชะตาชีวิตเนี่ยถักสานจากชะตากรรม ชะตากรรมกำหนดตามเวรกรรม ดังนั้นนะครับเมื่อมีปัญหาชีวิต ก็ต้องแก้ด้วยเรื่องกรรมการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ความเมตตากรุณาเกื้อกูลทำดีต่อกันแบ่งเป็นการเปลี่ยนคู่กรรม ซึ่งให้เป็นคู่กรรมดี การให้อภัยอโหสิกรรมตัดบ่วงกรรมชั่ว ให้โมฆะ ความดีคือการทำให้จิตใจบริสุทธิ์ เหนือขันธ์ห้าก็จะหลุดพ้นจากอำนาจกรรมได้ ดวงใจบริสุทธิ์ย่อมเบิกบานอย่างไร้ความจำกัด ไม่ว่าโลกหรือชีวิตจะเป็นเช่นใดก็ตาม ดวงใจที่บริสุทธิ์ย่อมดำรงอยู่ในสภาวะ เบิกบานนิรันดร วันนี้ขอเสนอเมนู เป็ดผัดเผ็ดตามผมในครัวเลยครับ ครับวันนี้ก็จะเสนอประเภทมีเนื้อสัตว์นิดหน่อยให้ก็พวกนี้มันก็ต้องมีนะครับนะฮะพวกโปรตีนนะฮะ นี่แหละครับมันก็จะมีนี่แหละครับเป็ดพะโล้นะมันก็ดีแล้วครับครับปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ผัดต่างๆนี่อย่าลืมนะครับเราต้องล้างด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองนะครับล้างแล้วมันโอ้โหสบายใจครับอะไรต่างๆที่มันติดมามันก็จะไปกับน้ำครับ ครับเปิดไฟดีแล้วนะครับใส่ น้ำมันพืชเลยครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าวิบากกรรมของของกุ๊กนะฮะของพ่อครัวแม่ครัวทั้งหลายครับไปตอนผัดพริกนี่เลยครับแม่มันทรมานจมูกเหลือเกิน เอา ใส่ลงไป นี่ที่สำคัญแล้วครับมันต้องผัดให้หอมครับ ถ้ามันหอมขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็อย่างที่บอกก็กลิ่นมันฉุนคือมันจะลามไปเจ็ดเจ็ดย่านน้ำเลยครับนะบ้านใกล้เคียงเขาจะโวยวายครับโอ้โหกลิ่นอะไรกันเนี่ยฉุนเหลือเกินทั้งจามทั้งอะไรฮะเชยกันดีนะครับก็ดีครับให้รู้ว่าบ้านเรากำลังทำอาหารอร่อย กลิ่นหอมดีแล้วครับใส่ไปเลย เป็ดพะโล้นะครับเป็ดพะโล้ ครับตอนนี้ใส่น้ำตาลทรายแดงสักหน่อย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับใส่ไปเลยครับสองช้อน ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ หนึ่งช้อน พริกหนุ่มครับพริกหนุ่ม ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลย ตบท้ายด้วยใบกะเพราครับ ใบกะเพราใส่เยอะหน่อยแล้วครับนะฮะ เพราะมันเป็นพระเอกเหมือนกันนะครับนะฮะ มันทั้งหอมทั้งขับลมได้ด้วยเสร็จแล้วปิดไฟครับปิดไฟปั๊บเราก็ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ ก่อนจะเสิร์ฟก็ต้องชิมหน่อยนะครับนะฮะ เพื่อให้รู้ว่าฝีมือเราเป็นยังไง อือหือข้าวร้อนๆสักถ้วยนะครับ อย่าให้บอกใครนะครับหลำอร่อยแซ่บเลยครับ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว และฉลากทองครับนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพครับทุกครัวเรือนขาดไม่ได้ครับสำหรับวันนี้ชมแล้วอย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษาเตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี